จำซีมันต้องไว้ของพ่อ
ขึ้นไปปลดปล่อยให้เบนซ์ไปปลดปล่อยไปไหนบ้าง เอาละบอส โอเค
อาบน้ำแล้ว
พี่โบ๊ทขอ
อาบน้ำแล้วนอน
ยืมยาสีฟันหน่อย
เอาไปดิ
ยืมไหนอะ
ว่าขาดยืมยาสีฟันหน่อย
จริงๆไม่อยากพูดแบบนี้นะเว้ยแต่คุณโลกสั่ง
อ๋อจริงๆอยากพูดยังไง
พี่บอสค้างอยาก
เอายาสีฟันให้เบนซ์
ไอ้มาริว ผมตีหนอ
ทำไม
ฮะ
ไม่เอา
พี่โบ๊ท
เบนแตกละ
ฟันขาวขาวขึ้นมา
มีตาแล้ว
แต่พอใส่ไปมันก็ไม่รู้หรอก แปลกเว้ย แปลก
ยาสีฟัน
เมื่อกี้พี่โจ๊กผมบีบแบบนี้ให้เบนซ์เว้ย
ไปป่ะ
พี่โจ๊ก
นอนไปด้วยป่ะ
อันนี้คืออะไรอันนี้คืออะไร คืออะไร
ทาหน้า
คือผมบีบให้มันมันจะให้ผมบีบลงแปะเลยแต่ผมไม่กล้า กลัวมันไปแปะ